สวัสดีครับ วันนี้มีเคสเข้ามานะครับ ลูกค้าบอกว่า น้ำมันเต็มถังครับหายหมดนะครับ ก็เลย วิเคราะห์ดูว่าสาเหตุนี้ครับมาจากอะไรนะครับ จาก ก็ดับแรกก็คิดว่า ลูกลอยนะครับ หรือว่าคาบูสกปรกลูกลอยอาจจะปิดน้ำมันไม่อยู่ ก็เลย ล้างคาบูครับล้างคาบูแล้วก็ เพื่อความแน่ใจนะครับล้างคาบูเสร็จนะครับก็เลยเช็คดู ลูกยางก๊อกน้ำมันนะครับ ยางก๊อกน้ำมันนะครับ ก็เลย ทำการรื้อเช็คดูนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ลูกยางนะครับลูกยาง ก๊อกน้ำมันสึกมันเกิดจาก ใช้งานนานนะครับ ลูกยางกระด้างแข็งกระด้างแล้วก็ มีรอยขาด นะครับ มีรอยขาด ก็ทำให้ น้ำมันซึมออกจาก ตรง ตัวบิดปิดเปิดน้ำมันนะครับ เคสนี้ก็ ทำการเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยน ลูกยางตัวใหม่ใส่นะครับผม ก็ ผมก็ทำการเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ มันแต่ลูกค้าบอกว่าพื้นก็เปียกนะครับเหมือนน้ำมัน เหมือนน้ำมันท่วมนะครับ แล้วก็ ทางนี้ก็ทั้ง ล้างคาบูแล้วก็เปลี่ยนลูกยางไปในตัวไปเลยนะครับผม เมื่อเปลี่ยนเสร็จก็ทำการประกอบเลยนะครับ ประกอบการประกอบก็ให้เราดูนะครับดู มันจะมีตำแหน่งนะครับ ปิดกับเปิดนะครับ ตามตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ นี่คือตำแหน่งเปิดนะครับตัวหางหางบิดจะชี้ลงข้างล่างนะครับนี่เป็นตำแหน่งเปิดครับ จะมีจะมีบ่าอยู่นะครับ บิดลงสุดนะครับมันก็จะดันกับบ่าพอดีนะครับหางลูกหางตัวบิดชี้ลงข้างล่างนะครับเป็นเปิดนะครับ ถ้าบิดขึ้นนะครับจะล็อกตัวนั้นก็จะไป ชนกับบ่าพอดีครับ หางนะครับหางตัวบิดก็จะขนานกับพื้นนะครับนั่นเป็นปิดนะครับเรียกตำแหน่งปิด งั้นก็ให้ประกอบนะครับ ขันน็อตนะครับ แคนเสร็จแล้วก็ทำการ ปิดเปิดรูนะครับผม ก็ ถือว่าเรียบร้อยตัวนี้นะครับก็ทำการประกอบเข้ากับเครื่องยนต์เลยนะครับผม ครับก็ แล้วก็สรุปก็คือสาเหตุนะครับตัวนี้คือน้ำมัน เต็มถังแล้วหายนะครับคือ ปิดปิดน้ำมันก็ไม่อยู่นะครับ ปิดน้ำมันก็ไม่อยู่นะครับก็เลย เคสนี้ก็เลยล้างคาบูให้นะครับแล้วก็เพราะว่าลูกค้าเอาเอามาน้ำมันในถังไม่มีเลยนะครับ ก็เลยล้างคาบูให้นะครับแล้วก็ คือดูก๊อกน้ำมันก็ลูกยางก๊อกน้ำมันนะครับ ลูกยางก๊อกน้ำมัน กระด้างนะครับแล้วก็ มีรอยฉีกนะครับ เคสนี้ก็เลยเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนล้างคาบูแล้วก็เปลี่ยนลูกยางครับ ก็ถือว่า เมื่อประกอบเสร็จแล้วเติมน้ำมันลงไปก็หายนะครับก็ถือว่า แก้ปัญหา ได้ถูกจุดนะครับผม ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ลอง วิเคราะห์ดูก่อนนะครับเป็นปัญหาง่ายๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ